พลังงาน แยกย่อยได้เป็น ความหมายของพลังงาน ความสำคัญของพลังงาน ประเภทของพลังงาน ประโยชน์ของพลังงาน และการอนุรักษ์พลังงาน ความหมายของพลังงาน พลังงานคือความสามารถที่จะทำงานได้ ความสามารถดังกล่าวนี้ เป็นความสามารถของวัตถุใด มีพลังงาน วัตถุนั้นก็สามารถทำงานได้ และคำว่างาน ในที่นี้เป็นผลของการกระทำของแรง ซึ่งทำให้วัตถุเคลื่อนที่ไปในแนวของแรง สิ่งใดก็ตาม ที่สามารถทำให้วัตถุเปลี่ยนตำแหน่ง หรือเคลื่อนที่ไปจากที่เดิมได้ สิ่งนั้นย่อมมีพลังงานอยู่ภายใน พลังงานคือความสามารถที่จะทำงานได้ โดยอาศัยแรงงานที่มีอยู่แล้วตามธรรมชาติโดยตรง และที่มนุษย์ใช้ความรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ดัดแปลง ใช้จากพลังงานตามธรรมชาติ ตามคำนิยามของนักวิทยาศาสตร์ พลังงานคือความสามารถในการทำงาน โดยการทำงานนี้ อาจจะอยู่ในรูปแบบของการเคลื่อนที่ หรือเปลี่ยนรูปของวัตถุก็ได้ ความสำคัญของพลังงาน พลังงานมีความสำคัญต่อสรรพสิ่งในโลก เป็นรากฐานสำคัญที่ทำให้ชีวิตเจริญเติบโต เคลื่อนไหวทำงานได้ ไม่มีอะไรในโลกที่ไม่เกี่ยวข้องกับพลังงาน ดังนั้น หากขาดพลังงาน มนุษย์ก็คงต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่เลวร้ายอย่างใหญ่หลวง ก่อการปฏิวัติอุตสาหกรรม พลังงานจากดวงอาทิตย์ พลังงานจากน้ำ และพลังงานจากลม เป็นแหล่งพลังงานที่มนุษย์รู้จักนำมาใช้ แสงอาทิตย์ช่วยสร้างอาหารสำหรับพืช แสงอาทิตย์มีประโยชน์ต่อมวลมนุษย์อย่างมากมาย ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ 5,000 ปีที่ผ่านมา มนุษย์รู้จักใช้เรือแล่น โดยใช้พลังงานลม ต่อมาอีก 2,000 ปี รู้จักกังหันลม ส่วนกังหันน้ำ รู้จักหลังจากนั้น ถ่านหินก็มาใช้เมื่อไม่กี่ร้อยปีที่ผ่านมา ส่วนน้ำมันและก๊าซเป็นพลังงานที่ใช้กันมาเมื่อร้อยปีมานี้ นับได้ว่าพลังงานเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อมนุษย์ในโลกปัจจุบัน และทวีความสำคัญขึ้น เมื่อโลกยิ่งพัฒนามากขึ้น แหล่งพัฒนาเริ่มค่อยๆเปลี่ยนไป เป็นแหล่งพลังงานที่ต้องอาศัยเทคโนโลยีในการผลิตมากขึ้น จากน้ำมันปิโตรเลียม ไปเป็นพลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานลมเป็นต้น ประเทศไทยมีแหล่งพลังงานหลายประเภทด้วยกัน แต่อาจจะมีใน ปริมาณที่ค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับหลายประเทศ ซึ่งบางครั้งวิกฤตการณ์ของโลกทำให้ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ประเภทของพลังงาน ประเภทของพลังงานแบ่งออกเป็นสองประเภทได้แก่ 1. พลังงานหมุนเวียน คือ แหล่งพลังงานที่ได้จากธรรมชาติรอบตัวเรา หามาใช้ได้ไม่มีวันหมด ซึ่งสามารถสร้างทดแทนได้ในช่วงเวลาสั้นๆ โดยธรรมชาติหลังจากมีการใช้ไป จึงมีหลายชื่อที่เรียก เช่น พลังงานทดแทน พลังงานใช้ไม่หมด รวมถึงพลังงานสะอาด และพลังงานสีเขียว เนื่องจากไม่ทำให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมนั่นเอง ตัวอย่างของพลังงาน ได้แก่ พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม พลังงานน้ำ พลังงานคลื่นในทะเล พลังงานน้ำขึ้นน้ำลง พลังงานชีวมวล และพลังงานความร้อนใต้พิภพ 2. พลังงานสิ้นเปลือง คือ แหล่งพลังงานจากใต้พื้นดินเมื่อใช้หมดแล้วไม่สามารถสร้างขึ้นใหม่ หรือหามาทดแทนโดยธรรมชาติได้ทันความต้องการในเวลาอันรวดเร็ว ต้องใช้เวลานานกว่า100 ล้านปีที่จะสร้างขึ้นมาได้อีก และมีปริมาณจำกัด ชื่อที่ใช้แทนพลังงานกลุ่มนี้จึงมีทั้งพลังงานฟอสซิล และพลังงานที่ใช้แล้วหมดไป ตัวอย่างของพลังงานได้แก่ น้ำมันดิบ ถ่านหิน ก๊าซธรรมชาติ และพลังงานนิวเคลียร์ ประโยชน์ของพลังงาน ประโยชน์ของพลังงานสามารถจำแนกประโยชน์ของพลังงานได้ดังนี้ 1. พลังงานในอาหารจำเป็นสำหรับสิ่งมีชีวิตทำให้เจริญเติบโตสามารถเคลื่อนไหวได้ 2. พลังงานในระบบนิเวศ พลังงานจากแสงอาทิตย์ พืชนำไปใช้ในกระบวนการสังเคราะห์แสง 3. การสาธารณูปโภค เช่น การผลิตไฟฟ้าในปัจจุบันใช้พลังงานจากน้ำมัน ก๊าซธรรมชาติ เป็นต้น 4. การทหาร ประเทศที่มีความก้าวหน้าในการผลิตพลังงาน เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ในทางการทหาร เช่น สหรัฐอเมริกา 5. การค้า พลังงานรูปแบบต่างๆ เช่น น้ำมันดิบ ก๊าซธรรมชาติ ถ่านหิน เป็นสินค้าสำคัญที่ทำรายได้ให้กับประเทศผู้ผลิต 6. การผลิต พลังงานเป็นปัจจัยสำคัญในการผลิตทางการเกษตร เช่น การเก็บเกี่ยวผลผลิต 7. การขนส่งและการสื่อสารทำให้สะดวกรวดเร็วมากขึ้น 8. การแพทย์ เช่นการใช้พลังงานจากรังสีเอ็กซเรย์ จากแสงเลเซอร์ในการตรวจรักษาและทำการศัลยกรรมโรคต่างๆ และ 9. อำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวัน เครื่องใช้ต่างๆในชีวิตประจำวันต้องอาศัยพลังงานเครื่องมือจึงจะทำงานได้ การอนุรักษ์พลังงาน แนวทางในการอนุรักษ์พลังงานหรือการใช้พลังงานเชิงอนุรักษ์ที่สำคัญได้แก่ 1. การใช้พลังงานอย่างประหยัดและคุ้มค่า โดยการสร้างค่านิยมและจิตใต้สำนึกในการใช้พลังงาน 2. การใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า จะต้องมีการวางแผนและควบคุมการใช้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุด มีการลดการสูญเสียพลังงานทุกขั้นตอน มีการตรวจสอบและดูแลการใช้พลังงาน ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าตลอดเวลาเพื่อลดการรั่วไหลของพลังงานเป็นต้น 3. การใช้พลังงานทดแทน โดยเฉพาะพลังงานที่ได้จากธรรมชาติ เช่น พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม พลังงานน้ำ และพลังงานอื่นๆ 4. การเลือกใช้เครื่องมือและอุปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพสูง เช่น การใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเบอร์ 5 หลอดผอมประหยัดไฟ เป็นต้น 5. การเพิ่มประสิทธิภาพเชื้อเพลิง เช่น การเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง ทำให้เชื้อเพลิง ให้พลังงานได้มากขึ้น และ 6. การหมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่ โดยการนำเอาวัสดุที่ชำรุดนำมาซ่อมใช้ใหม่ การลดการทิ้งขยะที่ไม่จำเป็น หรือการหมุนเวียนกลับมาผลิตใหม่